ท่านจะรวยไม่หยุดใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ดูรายการนี้ยิ่งชมยิ่งรู้ยิ่งดูยิ่งรวยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะนำเสนอทางภาค การเกษตรเศรษฐกิจการเกษตรนะครับซึ่งก็จะได้มาเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมกันและก็นำสิ่งที่เราเสนอเนี่ยไปใช้ประโยชน์กับชีวิตประจำวันกับธุรกิจในภาคการเกษตรของท่านได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับวันนี้นายกสมาคมอาหารสัตว์ ไทยนะครับก็ได้มาพูดน่าสนใจเขาบอกว่าเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องนำข้าวโพด3 ล้านตัน จำเป็นจะต้องนำข้าวถั่วเหลือง5 ล้านตัน นำเข้ามาเพื่อจะใช้ทำอาหารสัตว์นำมาพร้อมๆกันกับ อาหารของคนที่จะนำมาใช้นำมาทำนะครับ ทีนี้ก็บอกว่า นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายและนำเข้ามาอย่างเป็นทางการโดยกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือประเทศไทยนี่แหละนะอนุญาตให้นำเข้ามาซึ่งได้ต้องเสียเงินไป 70,000 กว่าล้านบาทนะแต่ก็ไม่ส่งเสริมการปลูกมันเป็นเรื่องอะไรซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาได้สะท้อนปัญหานี้ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำและก็ผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ย ให้มีพรบความมั่นคงให้มีพรบความปลอดภัยทางชีวภาพให้เร็วเพื่อจะได้คุ้มครองป้องกัน ให้เกษตรกรเนี่ยได้มีรายได้และก็เพิ่ม ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะไปชมครับในห้องบรรยายของเราในวันนี้
พูดถึงความมั่นคงอาหารแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงของอากาศโลก ตรงประเด็น เข้าประเด็นนะฮะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้เห็นว่ามันไม่มั่นคงยังไง แล้วก็จะเล่าว่าไอ้ภูมิอากาศเนี่ยมันกระทบกับเรายังไง แล้วถ้าเราไม่ แก้ไขเนี่ยหาเทคโนโลยีมาช่วยเนี่ย เราจะไปไหน อะไรแบบนี้นะครับก็ ในฐานะที่ อยู่ในธุรกิจอาหารสัตว์ผมจะให้ตัวเลขรวมก่อนอันนี้มันเป็นสไลด์บอกถึงความไม่มั่นคงอาหารที่อาจารย์สุทัศน์พูดเมื่อกี้ โดยรวมเนี่ย อาหารสัตว์ผลิตสำเร็จรูป ไปเลี้ยงปศุสัตว์ที่ออกเป็นไก่เป็นหมูเป็นเป็ดเป็น อาหารทะเลเนี่ย ปีที่จะถึงนี้ก็ประมาณ19ล้านตัน19 โดยรวมนะฮะ ในนั้นเนี่ยมีส่วนผสม ตัวหลักๆก็จะมีข้าวโพดที่เราทราบดี มันสำปะหลัง กากถั่วเหลือง แล้วก็ ส่วนหนึ่งเป็นข้าว แต่ตัวหลักเนี่ยผมจะไปที่2ตัวนะฮะข้าวโพด วันนี้เป็นที่ตกลงกันแล้วตกลงกันยากมากระหว่างสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกับเอกชน แต่สุดท้ายก็ตกลงว่าเห็นตัวเลขตรงกันปีนี้จะผลิตได้ประมาณ 4.7 ล้านตัน คาดเดามองไปข้างหน้าเริ่มปลูกแล้วตอนนี้ แต่ข้าวโพดเนี่ยมัน จะต้องใช้ประมาณ 7.5 ตัวเลขมันยืนยันจากอดีตไม่มีการเถียงกันนะ <coughs> มันโต อาหารสัตว์เนี่ย 7% ต่อปีขึ้นเรื่อยๆ <coughs> ท่านเชื่อใช่ไหมว่าปีที่แล้วเนี่ยการส่งออก <coughs> เกือบทุกสินค้าตกเกษตร ตัวปศุสัตว์ขึ้น10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แปลว่ามันโตอยู่ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มให้มันยุ่งยากนะครับมันโต เพราะในตรง3 ล้านตันเนี่ย เป็นตัวเลขข้าวโพด ที่เกิดขึ้น คำถามที่เราทิ้งไว้กับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดคือจะเอามาจากไหน อันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องของกากถั่วเหลืองเชื่อมโยงกัน ทั้งหมดเนี่ยมันชี้ไปชัดละ เราต้องการเพิ่มทุกปี20 กว่าเปอร์เซ็นต์ในส่วนผสมของอาหารสัตว์ ทั้งหมดนี้นำเข้าจากต่างประเทศหมด ปีหนึ่งประมาณ2ส่วนนะฮะ2 จุดกว่าล้านตันเป็นกากอย่างเดียวเป็นเม็ด ที่มาทำน้ำมัน แล้วก็เป็นกากรวมๆกันประมาณ5 ล้านตัน 4 ถึง 5 และพูดตอนนี้เลยเป็น GM ทั้งหมด เอากลับมาข้าวโพด ถ้าเราขาด3 ล้านเมื่อวานนี้กระทรวงพาณิชย์ ชัดเจนนะมาเล่าได้เพราะมันผ่านไปแล้ว คุยกัน3 รอบตกลงกัน ด้วยตัวเลขเมื่อกี้ที่เล่าข้าวโพด พฤติกรรมต่อไปข้างหน้าเนี่ยท่านรับทราบเลยนะ ข้าวโพดชายแดนจะต้องเข้า ถูกต้องเป็นทางการด้วย ที่ผ่านมา เราไปตกลงใน AEC ฟรี ภาษีไม่มีโควต้าไม่มีซึ่งพิเศษกว่าประเทศอื่นนะเวลานี้ผมไปเอาเข้าจากอเมริกานี่เจอหมดเลยทั้งโควต้าทั้งภาษี ตอนนี้ AEC ฟรี เข้ามายากมากก่อนเมื่อวานนี้ มันต้องมีเดือนกุมภาท่านทราบดีนะคนไหนอยู่ในธุรกิจเนี้ยกุมภาถึงสิงหาถึงเข้าได้ เพราะเป็นช่วงเวลาที่เรา ไม่มี เขาก็ไม่มีก็เขียนไว้อย่างนั้นเอาไม่เป็นไร เอาเป็นว่าระเบียบเนี่ย ถูกยกเลิกเพราะมีปัญหาทางการเมืองรัฐบาลโดน4ประเทศ3ประเทศข้างๆเนี่ย บ่นตลอดเวลาว่าไปเปิดแล้วไปปิดเขา เมื่อการเมืองมีปัญหา ก็ต้องแก้ไขก็แก้ไขด้วยวิธีการว่าต่อไปฟรี ท่านลองนึกดูว่า จะเกิดอะไรขึ้น ผม <coughs> มีข้อมูลนะครับ ที่ผ่านมาไม่ฟรีก็เหมือนฟรี เพราะตัวเลขบนโต๊ะเมื่อวานนี้พูดกันเดี๋ยวนี้พูดชัดๆเลยนะ คนที่พูดคือเจ้าหน้าที่รัฐด้วย ระหว่างที่ผ่านมาเรามีระเบียบนั้นนะมีการลักลอบนำเข้าประมาณ1 ล้านตันต่อปีพูดจากปาก ข้าราชการเลย ไอ้คำว่าลักลอบเดี๋ยวนี้เหมือนกับ กินส้มตำนะ ความหมายเดียวกันเลยพูดได้ตลอด อ่ะ ในฤดูต่อไปเนี่ยท่านเห็นชัดนะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ต้องเข้า3 ล้านตัน ประเทศข้างบ้านเราทั้งหมดนี้มีศักยภาพปลูกแน่นอนถ้าลักลอบ1 ล้านไอ้3 ล้านนี่กระพริบตาเดียวถึง คำเดียวที่เราจำได้และเราต้องจำต่อคือเวียดนามปลูก GM ข้าวโพดเรียบร้อย เมื่อวานนี้มีสภาเกษตรกรอยู่ด้วย ผมก็บอกเขาว่านี่ไงเห็นไหม ผมบอกคุณเลย ข้าวโพด GM เวียดนามเข้าแน่นอน และเมื่อหลายวันก่อนเราอยากหรือเราเห็นหรือเรามีปัญหาเรื่อง GM สภาเกษตรกรใช่ไหมที่ออกมาค้าน ท่านค้านไปเลยแต่ต้องเข้า ผมพูดผิดตรงไหนฮะ พูดผิดตรงไหน ถ้าผมไปเอาข้าวโพดจากสหรัฐก็ GM นั่นแหละเพียงแต่มันเดินไกลหน่อยแต่วันนี้ไม่ได้เพราะภาษี ก็เท่ากับเราเชิญชวนอยู่แล้ว ท่าน สรุปตรงนี้เราไม่ปลูกแต่เราใช้ และเชื่อไหมฮะต่อไปข้างหน้าคนที่ไปปลูกก็คือคนไทยนั่นแหละ ไปปลูกเขมรเพราะเขาไม่ปิดกั้น GM แล้วก็เอาเข้ามา จบไหมฮะ จบผมสบายไหมฮะ สบาย แต่ถ้า เราปลูกเองผมยิ่งสบายใช่ไหม ต้องคิดร่วมกันนะฮะเพราะฉะนั้น ถั่วเหลือง 100% 5 ล้านตัน 70,000 กว่าล้านบาทนำเข้าทั้งหมด GM ข้าวโพดกำลังจะมา GM และท่านหลับตานึกเลย เมล็ดพันธุ์ข้าวโพด GM ต้องเข้าแน่นอน วันหนึ่งมันก็ปลูกกันทั่วประเทศแต่ผมไม่มีปัญหาเนี่ย ผมพร้อมที่จะรับอยู่แล้วแต่ผมต้องการให้มันถูกต้องตามระเบียบ ดูแลได้ ควรจะมีพรบได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องไปนำเสนอรัฐบาลต่อไปนะครับเพื่อดูแล อันนี้ตัวเลขกลับมาดูนิดหนึ่งตอบคำถามอาจารย์สุทัศน์เดี๋ยวจบแล้วฮะ ถ้ามีปัญหากับสหรัฐเคยมีปัญหาน้ำมันขึ้นไป150ตัวเหลืองกระโดดขึ้นไป2เท่าเลย อาจารย์สุทัศน์ครับ ผมมีความมั่นคงปศุสัตว์ไหม5 ล้านตันเมื่อกี้อาจจะ200เหรียญกลายเป็น400เนี่ยท่านกินไก่เพิ่มขึ้นอีก 50% ไหม นี่คือความมั่นคงอาหารมันไม่หายไปแต่ราคาขึ้นไป2เท่าอาจารย์จะว่ายังไงล่ะครับ แต่ถามว่าถั่วเหลืองวันนี้เราทำอะไรมันไม่ได้เพราะว่าเรื่องการพัฒนาเรื่องพื้นที่เรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่เราต้องคิดแล้ว มีโอกาสที่จะไปปลูกตรงไหนยังไงก็ไปคิดแต่ข้าวโพดก็ต้องยิ่งคิด เพราะวันนี้ใกล้ตัวมีอยู่แล้ว แล้วถ้า4ล้าน กว่า 4.5 เนี่ยมันก็อยู่แถวเนี้ย 4.5 4.5 เนี่ย ผมพูดกลับมาใหม่เลย เกิดข้าวโพดชายแดนทั้งหมดเป็นอะไรก็ไม่รู้เรียก GM ก็แล้วกัน มันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้นะฮะเรื่อง ราคาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้น ธุรกิจเราจะไปต่อยังไงครับ ไก่จะราคาขึ้นไปกี่เท่า เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นทำไมเราไม่เอา3 ล้านมาอยู่เมืองไทย จาก 4.5 เป็น 7.5 ทำซะเอง การบ้านนี้เราต้องช่วยกันคิดปลูกแบบปกติวันนี้700กิโลทำไมไม่ให้มันเป็น 1,400 ทำได้ไหม เพราะนั้นก็ คงไม่มีทางอื่นแล้วครับ คงจะต้องไปหาวิธี บอกรัฐบาลว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและของจริง และสุดท้ายจบ คิดต่อ 4.5 ล้านตันมาจากพื้นที่ 7.5 ล้านไร่ ผมพูดซ้ำหลายครั้งเกือบครึ่ง ตอบคำถามอาจารย์สุทัศน์โลกร้อนเพราะอะไร ทำลายป่าสิ่งแวดล้อมเกือบครึ่ง เป็นภูเขาที่ผิดกฎหมายหมดเลย และต้องลดนะผมยืนยันกับท่านในห้องนี้เลยต้องลดต้องเปลี่ยน ถ้าตรงนั้นต้องเปลี่ยน 4.5 ล้านตันกลายเป็นเหลือ 3 เหลือ 2 ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วไม่ขยับต่อ ข้าวโพดชายแดนจะเข้ามา ทดแทนตรงนี้ทั้งหมดแล้วสุดท้าย อะไรที่หายไป อาชีพ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะหายไป เพราะภาพนี้ จะเป็นภาพสุดท้ายที่จะนำเสนอท่านเพราะคำตอบไม่มีอย่างอื่นแล้วครับ ต้องไปหาอาจารย์สุทัศน์ เอาเข้ามาได้หรือยัง GM เราจะปลูกพรุ่งนี้แล้วจะทำไงดีผมต้องการ700เป็น 1,400 ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับในวันนี้นะครับเราก็ได้เนื้อหาสาระเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับคุณพรศิลป์พัชรินทนกุลซึ่งเป็นนายกสมาคมอาหารสัตว์ได้มาพูดเรื่องนี้ น่าสนใจติดตามครับเราจะพยายามนำเรื่องราวเหล่านี้มาเสนอมาหาข้อสรุปให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนไทยในภาคการเกษตรเนี่ยได้มีความเข้าใจร่วมกันนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เรานำเข้ามาตลอดเวลาแต่ทำไมเราไม่ปลูกกันนี่คือ การเกษตรของเราได้มีการพัฒนาก้าวไกลนี่ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่สมาคมเทคโนโลยีชีวภาพสัมพันธ์ซึ่งวันนี้เนี่ยนายกสมาคมคือดร.นิพนธ์เอี่ยมสุภาษิตซึ่งก็เป็นวาระต่อไปซึ่งหมดวาระแต่วันนี้ก็ได้เลือกตั้งมาเป็นนายกสมาคมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่จะต้องผลักดันต่อไปก็คือจะต้องผลักดันในเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพนี่นะครับ ผลักดันไปสู่สังคมไปสู่กลุ่มเป้าหมายแล้วก็เชิญชวนเกษตรกรมาหลายท่านหลายรายเกษตรกรรู้บางท่านก็เรียกว่ามาฟังกันในวันนี้มาแสดงความคิดเห็นอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญไปฟังเสียงดร.นิพนธ์เอี่ยมสุภาษิตกันครับ
มาพันธ์ นะครับสมาพันธ์เกษตรปลอดภัย มั่นคงยั่งยืนแห่งชาตินะครับซึ่งนำโดย ท่านพรศิลป์นะครับเป็นประธาน สมาพันธ์นะครับ สิ่งที่เรา ทำไปนั้นเรา หลังจากที่พวกเราทุกคนนะครับได้ยินได้ฟังสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เกษตรกรปัญหาเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมาย หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นเป็น information เป็นข้อมูลข่าวสารจริงๆที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วเรานำข้อมูลเหล่านั้นนะครับไปบอกเล่ากับเกษตรกรใน7จังหวัดนะครับ สิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยนะครับ เรามีวัตถุประสงค์นะครับก็ให้ความรู้นะครับที่ถูกต้องบนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับที่เกี่ยวกับพืชดัดแปลงพันธุกรรมนะครับ แล้วเราก็ ต้องการสร้างทางเลือกให้เกษตรกรในการเลือกใช้พืช ดัดแปลงพันธุกรรมนะครับและต้องการเรียกร้องให้ นายกรัฐมนตรีนำร่างพรบความปลอดภัยทางชีวภาพกลับขึ้นมาพิจารณาใหม่นะครับอันนั้นเป็น3วัตถุประสงค์หลักและเราทำไปที่7จังหวัดนะครับไล่ตั้งแต่ภาคเหนือเชียงรายน่านตากพิษณุโลกนะครับชัยนาทนครราชสีมารวมทั้งนครปฐมนะครับ7แห่งนะครับ เรานำเสนอในสิ่งที่พวกเราได้ยินมาได้ฟังจากท่านอาจารย์สุทัศน์แล้วนะครับ เรานำเสนอในสิ่งที่ท่านได้ยินมาจากเกษตรกรนะครับคุณสุกัน นะครับรวมทั้ง เกษตรกรที่อยู่ในคณะนะครับก็มีคุณนิวัฒน์ปากวิเศษคุณสุริยาสอนสังคุณธรรมนูญ ยิ่งยืนนะครับ ที่ไปร่วมให้ เราให้ความจริงเกี่ยวกับพืชเทคโนโลยีชีวภาพนะครับโดยท่านรศ.ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายท่านจะมาตบท้ายอีกทีว่าในความห่วงกังวลที่เกิดขึ้น นะครับอยู่ในปัจจุบันนั้นจริงๆแล้วมันน่าห่วงหรือเปล่านะครับ และเรามีคุณพรศิลป์นะครับ ไปให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ การใช้ประโยชน์ในภาคอุตสาหกรรมนะครับ เรามีผอ.วิชา ทิติประเสริฐนะครับไปคุยว่า ทำไมเราถึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายนะครับ เราไปทำ7 แห่ง9แห่ง7แห่งตามที่ว่านะครับก็มีจำนวนผู้เข้าร่วมประชุม แตกต่างกันไปนะครับ ผมกดผิดโทษทีครับ ทั้งหมด 1,041 คนนะครับที่เข้ามาร่วมรับฟังนะครับ ตอนนี้เราจำแนกผู้เข้าร่วมประชุมเนื่องจากว่าเป้าหมายหลักๆเราเน้นที่ตัวเกษตรกรเพราะฉะนั้นเนี่ย จากเขตจังหวัดเนี่ยจะมีเกษตรกรประมาณ83นะครับ83 คนครึ่ง นะครับ.5นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เข้าสู่เป้าหมายหลักของเราก็คือเกษตรกรนะครับอื่นๆก็จะเป็นข้าราชการอาจารย์นะครับนักศึกษา รวมทั้งผู้ที่ไม่อยากจะบอกว่าตัวเองมีอาชีพอะไรนะครับ ผลที่ได้จากการเสวนา เราก็ทำแบบสอบถามประเมินผลนะครับ หลักๆเราประเมินผลอยู่2อย่างว่าสิ่งที่ทุกท่านได้ยินได้ฟังมานั้นท่านคิดว่าได้ประโยชน์หรือไม่นะครับ มีประโยชน์ต่อท่านหรือไม่นะครับ สิ่งที่พบก็คือว่า 92 นะครับ 92.5 นะครับ บอกว่านะครับมันมีประโยชน์นะครับเขาได้ประโยชน์นะครับประเด็นหลักๆตอนนี้ก็คือว่าถ้าเราไม่มีพรบ โอกาสที่เราจะใช้ประโยชน์จากพืชพันธุกรรมพืชดัดแปลงพันธุกรรมนั้น เป็นไปได้ยากนะครับนอกจากจะลักลอบนะครับลักลอบการปลูกนะครับ เมื่อ เกษตรกรส่วนใหญ่ผู้เข้าร่วมประชุมส่วนใหญ่มีความเห็นด้วยว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้อง มีพรบความปลอดภัยทางชีวภาพ แล้วเราจะทำยังไงถึงจะสื่อตัวนี้ได้ ให้กับรัฐบาลได้รับรู้นะครับสิ่งที่เราทำต่อไปก็คือว่า เราก็มอบให้เกษตรกร หรือผู้เข้าร่วมประชุมนั้น เขียนไปรษณียบัตรนะครับ ส่งไปถึงตู้ปน111 คือตู้ปนที่ทาง นายกรัฐมนตรี จะรับรู้รับเรื่องนะครับ แล้วก็ให้ระบุ ความต้องการความในใจของเกษตรกรลงไปว่าเขาต้องการอะไรนะครับ เราก็หวังว่า เสียงเกษตรกรจาก7จังหวัดจากประมาณ1,000 คนที่เราเข้าไปให้การ อบรมหรือให้ความรู้สามารถที่จะ กระทบท่านนายกให้มีการนำพรบขึ้นมาพิจารณาใหม่ได้นะครับ ครับผมในส่วนของผมที่จะเรียนนำเสนอก็มีเท่านี้ครับ
ดร. นิพนธ์เอี่ยมสุภาษิตนะฮะท่านก็ได้เดินตามนโยบายเดิมเพื่อจะ เสริมงานใหม่เรียกว่าสานต่อนะสารงานต่อก่องานใหม่เพื่อจะให้สมาคมนี้ก้าวเดินออกไปได้เป็นที่พึ่งของเกษตรกรได้ไปเป็นหัวหอกอันสำคัญที่จะต้องผลักดันพระราชบัญญัติความปลอดภัยทางชีวภาพให้ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ The List Non Stop ต้องลาแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุดใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่